ท่านเจ้าคุณ
ที่วัดบ้านวังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นายขจร ศรีชวโนไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการจัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อน ด้วยพลังบวร โดยมีนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยพระพิพัฒน์วชิโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมป่าดงใหญ่วังอ้อ ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย อุบาสก อุบาสิกา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรม Kick Off สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับทรัพยากรดิน เนื่องในโอกาสวันดินโลกปี 2565 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และถวายสดุดีพระเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดทำโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ซึ่งมีส่วนในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน โดยการใช้ปุ๋ยหมักที่เกิดจากถังขยะเปียก ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ตลอดจนลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และยังลดภาระค่าใช้จ่าย ในด้านงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการกำจัดขยะ โดยเชิญชวนวัดทุกวัด ญาติธรรม อุบาสก อุบาสิกาทุกหมู่เหล่า ผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์ ร่วมจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้ครบทุกครัวเรือนภายในธันวาคม 2565 ในระยะที่ 1 นำร่องจำนวน 601 วัด ที่เข้าร่วมกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมกับทางจังหวัดอุบลราชธานี และขยายผลไปยังหมู่บ้านข้างเคียง